การขึ้นอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางของ อี ซี บี ที่แรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็หนีไม่พ้นจนกระทั่งมาขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะนี้ด้วยระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เมื่อคืนนี้มาตามคาดคืออะไรครับถ้าใครติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมของธนาคารกลาง อี ซี บี ของกลุ่มยูโรโซน ก็เรียบร้อยฮะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องนี้กันต่อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณที่น่ากลัวขึ้นต่อไปนะครับ ต่อมาครับ เวียดนามยังไงก็เป็นประเทศที่น่าลงทุนมากกว่าประเทศอื่นๆจริงนะคะด้วยปัจจัยทั้งปวงขอขอบคุณมากเลยนะครับ มาถึงเกี่ยวกับเรื่องของยูโรโซนหรือว่าธนาคารกลาง อี ซี บี กันนะครับ และแล้ว การขึ้นอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางของ อี ซี บี ที่แรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็หนีไม่พ้นจนกระทั่งมาขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะนี้ด้วยระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนางคริสตินลากาดคริสตินลากาดเนี่ยเป็นประธานธนาคารกลางของกลุ่มประเทศยูโรโซน สิบเก้า ประเทศเธอเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็ได้เป็นประธานธนาคารกลางของทั้งหมด สิบเก้า ประเทศที่ใช้เงินยูโรในของสหภาพยุโรป เมื่อปานการประชุมนั้นก็มาตามนัดและหลายคนก็เหมือนว่าจะเก็งได้ถูกว่าที่สุดแล้วคณะกรรมการนโยบายการเงินของ อี ซี บี นั้นก็เลยขึ้นไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าการตัดสินใจขึ้นเมื่อคืนนั้นก็อยู่ในมุมมองหรือความคาดหมายอยู่แต่พอเราดูเส้นทางของการขึ้นดอกเบี้ยของทาง อี ซี บี นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนาคารกลางของโลกที่ใช้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แรงและเร็วรองจากสหรัฐอเมริกา ด้วยการที่ครั้งที่หนึ่งก็คือเมื่อเดือนกรกฎาคมจำได้ใช่ไหมฮะเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะฮะกรกฎาคมขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนั้นเนี่ยตอนก่อนจะถึงกรกฎาคมเนี่ยดอกเบี้ยระยะสั้นของธนาคารกลาง อี ซี บี เนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ทราบฮะลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โทษนะลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะถึงกรกฎาคมอ่ะ ดอกเบี้ยเนี่ยมันติดลบมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า พอถึงกรกฎาคมเป็นการขึ้นครั้งแรกของธนาคารกลางยูโรโซนก็ขึ้น ศูนย์จุดห้า มันก็เลยขึ้นมา square หรือเท่ากัน ถูกไหมเสร็จแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัตราการกระชากเปลี่ยนจากดอกเบี้ยในทิศทางลบขึ้นมาเป็นบวก และสุทธิกันเข้ารวมถึงจังหวะการขึ้น ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากับว่าสองครั้งเนี่ยกระชากไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือทำไมจึงกลายเป็นธนาคารกลางที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะแรงและมากรองจากสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยครับถามว่าการขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนเนี่ยและยังตอกย้ำอีกนะครับว่าไม่พอแค่นี้ ตลาดตีความว่านี่การขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติยูโรโซนไม่พอแค่นี้สองไม่พอในแง่ความแรงแค่นี้อีกโอ้ทีนี้หลายคนจะคิดถึงแล้วครับเอ้าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าครั้งต่อไป ของการประชุมธนาคารกลางกลุ่มยูโรหรือว่า อี ซี บี เนี่ยจะได้เห็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สองใช่หรือไม่ใช่อันนี้กำลังเป็นสิ่งที่กำลังถกกันอยู่นะฮะก็กึ่งกึ่ง jumbo rate แล้วครับทีเนี้ยนะฮะถ้าหากว่าทำไมเป็นอย่างนั้นก็ต้องกลับมาดูว่าสถานการณ์ของกลุ่มประเทศยูโรโซนขณะนี้เนี่ยนะครับกำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่สูงอย่างมากๆและกำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของการคาดการณ์ที่ยากลำบากในช่วงหน้าหนาวที่จะเกิดขึ้นจากการใช้มาตรการคว่ำบาตรซึ่งกันและกันระหว่างกลุ่มยูโรสหภาพยุโรปกับรัสเซียที่จะเริ่มเจอปัญหาในการปิดท่อส่งแก๊สและน้ำมันจากรัสเซียเข้าสู่กลุ่มของสหภาพยุโรปนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับเราถึงได้เห็นไงฮะว่าเมื่อคืนนอกจากจะบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยยังปรับเป้าของเงินเฟ้อปีนี้และต่อไปอีกสองปีข้างหน้าในลักษณะทิศทางขาขึ้นด้วยนะครับเงินเฟ้อในกลุ่มยูโรโซนนี่นะครับปรากฏว่าได้มีการปรับนะฮะเฉลี่ยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นับเป็นอัตราเฉลี่ยเงินเฟ้อทั้งปีที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของยูโร เสร็จแล้วในปีหน้าแล้วก็ปี หกเจ็ดนะเงินเฟ้อของยูโรก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อในกลุ่มยูโรเดือนสิงหาคมเนี่ยก่อนที่เขาจะตัดสินใจประชุมกันเมื่อคืนแล้วขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะโอ้โหเดือนสิงหาคมเนี่ยเงินเฟ้อของยูโรโซนอีก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากสุดเป็นประวัติการณ์ครับแล้วเขาก็ยังมองต่อไปด้วยซ้ำไปครับว่า พอมาถึงกันยาและเข้าหน้าหนาวเนี่ยจะได้เห็นเงินเฟ้อของยูโรโซนเกินสองหลักเหมือนอย่างตอนนี้ที่เกิดขึ้นกับอังกฤษและสหราชอาณาจักรไปแล้ว และท่านผู้ชมให้กลับไปดูตรงเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าเขาปรับเงินเฟ้อขึ้นสามปีถูกไหมฮะและดูสิครับสามปีปีที่สามของเขาคือปีหกเจ็ดเนี่ยยังอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลย ความหมายตรงนี้แม้แบงก์ชาติยูโรจะไม่พูดตรงๆแต่ความหมายก็คืออะไรครับ สองปีครึ่ง ใช้เวลาสองปีครึ่งถึงจะดึงเงินเฟ้อของยูโรนี่กลับเข้าสู่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขนาดปีหกเจ็ดยังอยู่ สองจุดสาม แสดงว่ากว่าจะเข้าสองได้เนี่ยมันต้องไปว่ากันปีหกแปด มันสองปีครึ่งจากนี้ไปเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้ทั้ง ดอกเบี้ยแรง ดอกเบี้ยต่อเนื่อง เพื่อที่จะดึงเงินเฟ้อกลับให้ได้และท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าสองปีครึ่งกว่าจะดึงเงินเฟ้อกลับเนี่ยมันเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจและมันจะทำให้เกิดภาวะอะไรฮะ สิ่งสำคัญที่เขามองต่อไปก็คือยูโรโซนสิบเก้าประเทศจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแท้จริงรวมถึงถดถอยเทคนิคจะมาก่อนนะครับ อัตราการขยายตัวในแง่ จี ดี พี เป็นไงก็ปรากฏว่าในปีหกห้าถึงหกเจ็ดเนี่ยนะฮะปีนี้กลุ่มยูโรโซนเนี่ย ถูกปรับลดลงมาเลย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าหนักมาก การขยายตัวเศรษฐกิจยูโรจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วในปีหกเจ็ดก็จะกระเตื้องขึ้นมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ตอนนี้มีการประเมินออกมาได้อย่างกังวลอย่างมากๆเลยฮะแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้ เหมือนกันเลยตอนนี้สูตรนายธนาคารกลางทั่วโลกก็คือ ไม่ยอมให้เงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปมากกว่านี้เพราะว่ามันจะดึงกลับได้ยากและเป็นต้นทุนที่เจ็บปวดกับระบบเศรษฐกิจ มากกว่าที่จะทำให้อะไรฮะ เจอเศรษฐกิจถดถอยยังดีกว่าครับ นายแบงก์ทั่วโลกมองอย่างนี้เลยนะฮะเหมือนกันกับตรงนี้ที่คริสติน ลาการ์ดก็ส่งสัญญาณบอกเหมือนกันครับว่าเศรษฐกิจกลุ่มยูโรโซนจากนี้ไปเนี่ยนะฮะ เป้าหมายหลักคือเงินเฟ้อ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปต่อเนื่องแม้จะทำให้เศรษฐกิจยูโรถดถอยก็จำเป็นต้องยอมสูตรเดียวกับทางของใครครับ jerome powell ของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา แม้ว่าสภาวะเงินเฟ้อของทางฝั่งอเมริกาของยูโรเนี่ยมันขึ้นสูงเหมือนกันแต่มันขึ้นมาจากคนละฐานและคนละประเภทของเงินเฟ้อก็ตาม นี่แหละครับคือสิ่งที่ตอนนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่งจากฝั่งยูโรนะฮะและการที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมเศรษฐกิจของยูโรที่ใหญ่ที่สุด ของยูโรคือเยอรมนี ก็กำลังจะเกิดภาวะที่เรียกว่าถดถอยในเวลาไม่ใกล้ไม่ไกลจากนี้ไปแล้วครับงั้นท่านผู้ชมพอจะมองออกไหมครับว่าเศรษฐกิจอเมริกาถดถอยทางเทคนิคไปแล้วในความถดถอยแท้จริงก็อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ลึกแล้วก็ไม่กินเวลานานพอทางนั้นเกิดมันก็คือภาวะที่ขึ้นแล้วเริ่มลงสำหรับเศรษฐกิจมายูโรกำลัง เร่งเกียร์หนึ่งกับดอกเบี้ย เงินเฟ้อก็ยังไม่อิ่ม ถดถอยก็กำลังจะมาโดยเฉพาะถดถอยทางเทคนิคจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่ไล่ตามอเมริกาใน pattern หรือรูปแบบเดียวกันก็คือโตนิ่งถดถอยและชะลอตัวส่วนจะลึกจะช้าขึ้นอยู่กับโครงสร้างเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน และมันจะส่งผลมาถึงไทยก็ตรงที่ว่าโอ้โหเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกเขตเศรษฐกิจแบบใหญ่อันดับหนึ่งของโลกและมันเกิดภาวะชะลอตัวพร้อมกันแล้วส่งออกไทยมันจะไปทำอะไรได้ในอีกสองปีข้างหน้านี่คือสัญญาณเตือนกลับมาที่เครื่องยนต์เศรษฐกิจส่งออกของประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันต่อจริงๆนะฮะ